พี่ได้ไปแบบสวรรค์ก่อนใคร ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องแบบว่ามันมีภาระมีห่วงอะไรอีกแล้ว ไปให้สบาย แล้วก็แบบไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ไปในที่ที่มีแต่คนรักเรา คนยอมยอมรับเรา
พี่โก้ธีรศักดิ์ก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวนะคะ เมื่อพูดประโยคที่เอ่ยกับพี่ซันนี่ยูโฟให้สื่อฟังอีกครั้งว่าขอให้ไปในที่ที่มีคนยอมรับเรา เพราะเส้นทางชีวิตของซันนี่ที่โก้เรียกได้ว่าเรียกได้เต็มปากว่าพี่สาวคนสนิทใกล้ชิดกันมาตลอด สี่สิบ ปี เพราะว่าเรียนมัธยมมาด้วยกัน แล้วก็เข้าค่ายเพลงเดียวกันอีกก็คือคีตานะคะ พี่โก้ธีรศักดิ์ค่ะรับรู้มาตลอดว่าชีวิตของพี่เนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะเรื่องหนึ่งที่คนจดจำคือการพลิกภาพหนึ่งในบอยแบนด์สี่หนุ่มแห่งยุคมาเปิดตัวเป็นสาวสวย แล้วก็เป็นที่รับรู้ในวงกว้าง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ หลังค่ายคีตาปิดลง พี่โก้เล่าว่าวันนั้นคือวันที่วงการบันเทิง ไม่ได้มีพื้นที่มากนักให้ แอล จี บี ที คิว นะคะ จนความสุขที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ซันนี่แลกมาด้วยงานที่หดหาย จึงขอยกให้ซันนี่ยูโฟเป็นผู้กรุยทาง นับหนึ่งให้คนบันเทิงรุ่นน้องกล้าเป็นตัวเอง นิสัยตรงไปตรงมาแต่ใจแข็ง ทำให้ช่วงท้ายของชีวิตที่ป่วยหนัก ก็ยังพยายามยืนด้วยตัวเองไม่บอกใครนี่แหละค่ะ
สังคมตอนนั้นน่ะ คือเหมือนกับว่า มันไม่มีพื้นที่สำหรับ แอล จี บี ที คิว พลัส ถ้าคุณเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส คุณก็จะต้อง อยู่ในพื้นที่จำกัดที่ อาจจะไม่ไม่ไม่มีใครให้งานอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยได้ pretend เป็นบอยแบนด์หนุ่มหล่อคนหนึ่ง แต่จุดนั้นเขาก็ทำให้ประสบความสำเร็จ ตอนนั้นเขาเป็นยุคแรกๆ คนแรกๆของวงการนะครับ ที่แบบว่าอยู่ๆจาก หนุ่มหล่อปุ๊บ แล้วก็ transform แบบ ไปแบบ แบบเต็มร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็เป็นตำนานของ แอล จี บี ที คิว พลัส อะ ที่ การกลุยทางในรอบหนึ่งอะ หนามมันคงเยอะอะ แต่เขาอะก็แบบฝ่าฟันเพื่อคนอื่น นะครับ จนมาเจนนี้ปุ๊บเนี่ย ทุกคนเข้าใจแล้วว่าความเท่าเทียมคืออะไร
นั้นออกจากคีตาแล้วทีนี้ก็กะว่าจะทำอัลบั้มไปเสนอค่าย คืออาจจะเป็น อาร์ เอส หรืออะไรเงี้ยตอนนั้น ใช่ เพราะว่าตอนนั้นโปรดิวเซอร์เราไปอยู่ อาร์ เอส ใช่ครับ ก็จะทำเพลงกัน ไปไปมาอีกอาทิตย์หนึ่งพี่มาเจอซันนี่ เราก็หันไปว่านี่หน้าคุ้นๆอะไรเงี้ย สักพักได้ยินแบบใครวะ ฮะซันนี่เหรอเนี่ย ไว้ผมยาวมีหน้าอกเรียบร้อยก็คุยกันเรื่องอัลบั้มใหม่ไปสงสัยพับเสื่ออะไรเงี้ยฮะใช่ก็สรุปแล้วพับเสื่อจริงๆเราก็บอกเขาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนคือทำอะไรแล้วเรารู้สึกเราสบายใจเราไม่ไม่ได้ทำร้ายใครเราเป็นตัวตนของเราทำไปเลยทำแล้วเราตัวเองรู้สึกดีก็ทำไปเลยเพื่อนอะไรเงี้ยคือตอนนั้นน่ะคนน่ะรู้ว่าในยูโฟมีกระเทยคนหนึ่งแต่ไม่มีใครสงสัยซันนี่เลยเพราะซันนี่เขาไว้หนวดเขา คนมาสงสัยพี่กับเคนเพราะตอนนั้นไว้ผมหน้าม้ากัน
สำหรับนี้นะคะพี่นิกยูโฟเป็นคนแจ้งข่าวการเสียชีวิตคนแรก บอกว่าปกติเนี่ยติดต่อกันตลอดจนกระทั่งเมื่อหลายเดือนก่อนขาดการติดต่อกับพี่ซันนี่คาดว่าเพราะไม่อยากบอกใครให้รู้ว่าตอนนี้ตัวเองเป็นยังไงอะนะคะ ซึ่งในวันที่เพื่อนจากไปแล้วยอมรับว่ารู้สึกเสียใจมาก และเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนเลยล่ะค่ะ
บอกบอกว่าไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะนะเพื่อนอะไรเงี้ยคือไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ เพราะว่าอันนั้นนะตอนนั้นนะเขาได้คงได้เป็นผู้หญิงละเป็นนางฟ้า
ค่ะ เป็นสิ่งที่เขาอยากจะเป็น
<laughs> สิ่งที่เขาอยากจะเป็นใช่ครับ
ค่ะ อืม
แต่เขาป่วยนี่เขาไม่เคยบอกเพื่อนอันนี้ที่ที่นั่นอยู่แบบ ถ้าเขาบอกเพื่อนๆเราก็ยังหาทางที่จะช่วยเหลือเขาได้อะไรเงี้ยนะ
อืม สิ่งหนึ่งที่เราแอบติดใจเสียใจไหมคะพี่อืม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ มารู้เมื่อวานปุ๊บมารู้ยิ่งยิ่งมารู้ว่าอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่กับหมาสองตัวแล้วก็แบบคือ อ่าป่วยมากจนจนคือลุกลุกจากเตียงไม่ไหวแต่ก็คือไม่ไม่มีโทรบอกใครอะไรเงี้ยแบบก็รู้สึกแบบไม่ดีเลย
เมื่อวานก็นำเสนอไปนะคะว่าพี่ซันนี่อยู่กับสุนัขสองตัวซึ่งก็รักมากค่ะเบื้องต้นเนี่ยพี่เก๋ชลดาได้รับไปดูแลก่อนนะคะรอญาติติดต่ออีกครั้งแต่ว่าเมื่อวานมูลนิธิ The Voice เสียงของเรานะเสียงจากเราค่ะได้ติดต่อกับคุณแม่ของคุณซันนี่ยูโฟแล้วคุณแม่ก็แจ้งความประสงค์ทางโทรศัพท์ว่ายกสิทธิ์ให้กับทางมูลนิธิในการหาบ้านให้กับน้องทั้งสองตัวนะคะแล้วก็เซ็นเอกสารยกมอบให้เมื่อวานนี้ด้วยส่วนพิธีบำเพ็ญกุศลของพี่ซันนี่จัดขึ้นห้าคืนค่ะจะงดวันเสาร์แล้วก็ประชุมเพลิงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลาบ่ายสามโมงนะคะ